ไปดิพี่น้อกมือนี้เขาก็สิไปใส่ใส่เบ็ดนะใส่เบ็ดเพียเบ็ดป่าเบ็ดปลาละโมเมนต์เงีมันเนาะพี่น้อกเงียบเนี่ยโบ่์วินกันละกินเบ้าละบางเดียวเลยพี่น้องมันไปเป็นเนาะยงียเดือนเพียวมันเป็นเดียนยืนเดือนเปียนาะ nghe lắm nè, đèn chết đèn phẹn Thì nó ơi Lượm nó Như là bộ mẹ nhà màn nhà này Bố mình lo chuyện Lo chuyện xuống cửa tưởng Cái băng chỉ lượm rồi, nó bị nó เหยื่ม <mini drained out> ันก็มีเขี่ิชีนาเนาะเจ้าใชขา่ะเียชีนาลกอก็สลังพี่เนาะเนาะเียวีนาเนาะเหย่เนาะเหย่ใส่ป่าปรกดศป่าปรากดศป่าเพ่มากินมาปรากุศหรือป่าเพี้ยประคเนาะปะป่าปคปลาปากปลาป่าบได้กินเนาะป่าเพี้ยประขาออกมากินอยู่เนาะ ไอ้บาปาน,านปนะใช่เนาะพี่เนาะไอ้เป็นโซ่ชีมือเนาะโซ่ชีมือดูบาปานาดดนะเดอ,อ๋ยใส่ปอนสั่นนะเงียบมันโน่นอ๋อเงียบกับเขียดที่หน้านะนนะ mặt à, nó buồn dậy gần tổ Phi nó nó Dậy ra bố ban Thấy gì nhỉ Nó mọi, nó mọi gì bọn Nó mọi hay gì bọn ตอนนี้กำลังเลาะห่าบอนใไ่เนานะช่วยมันจีดเพันมาช่วยมันแข่งเดียวเนาะจีดจีดป่าเนาะพี่เนาะว่ามันจิดได้ป่าแหงเนาะว่ามันจิดได้อีกบ่ยิงเกี่ยวรอเนาะ có ngày nọ <laughs> ừ. nữa. Lô đi xịt phải, bọn như cản. thằng biết gì nữa đại là... ui, ngu loài hên nhở? dạ. đê, để, thằng này ừ. là. thấy bả? ngu ừ, loài pí hên รอบอันลัานมังสินี่แปซิ่อืมปซิ่พะน้ร่างต่อร่างต่อเองต่อองเดียวกันต่อพี่น้องหัวเนาะ

Say cáp hải bọn bào nó. hải bào chắc lắng, viu nó. Say lắng. nó cả yam yam nó. Say bên chắc yam yam lắng Men cả lọ điện. Men vô gom điện. Men vô gom điện. Men vô gom điện. này nè gom điện. Men vô gom điện. Men vô gom điện. Men vô nè Pino, tóc lủng là yếu, lạnh đấy Pino, để ẩm bằng này nè, rồi video ẩm nãm này Pino epsi bằng như Pino, tao không biết gì ẩm nãm đâu Pino, để, ăn là, bầu nhìn mình khỉ để ao súng của nó còn, mới chỉ như thăng พอเด็กน้อยเราไปกินอยู่ในในบอนโกมันบุหรี่น่ะเอาเอาเข็นมาเลยเอาเข็นมากินทีอ่ะเพื่อจะกินได้ก็เบาอกอ่ะมีเกี๊ยบสปดลังเนาะใส่เหมือนจะสามสี่ลัางน่ะพี่เนาะได้เวลาป่ะย้ายไปดักเลย เีเยอะๆพี่น้องอฝ่ายเดียวพี่น้องเยอะๆมือสบู่มือสกุคนะนไงพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเอ็มซีมือสบู่มือสกุอมากินน้ำกันเด้อพี่น้องป้องฝ่ายีะอจ้ เสียบะเสียบอ่ะอนูหัวอีกคนวะเสียบเสียบหองห่องห้องดูไม่ได้พี่หน่อนะ chín ăn vì nó ăn được chín ăn vì nó ăn mẹ nhà muộn nhà muộn để xe rồi thì đi vào vượng kín này nè mà đấy thì nó còn bài với sư phụ rồi khuyên nó mà kín năm bao vượng nó bao hình cả hết rồi nè tờ này nè đây ha. Bò chắc nó xuất lo Cái một bạn Bạn của nó hết nó Mới tầm chèo này Như tèo to khí nó không? ไม่ดำเดียวืแซ่บเนาะวิ่งแซ่บเยอะบ่าววินซีเพกเลยเนาะสีเพกคนลายเนาะีิบพนีิบนมนนะสีลงไปหโดนหนาพี่นนอะตอนนี้ก็ั่งหนอนโดนหนามห้พี่นอะเอฟซีวัดสู่สุคนเบิ่งเนาะ ไม่จูบมือซื้อคนพันห่า <c oughs> งมือ <c oughs> สมตอนนี้กำลังสีอาบนล้วเลยพี่น้องชื่อเงินว่าชื่อเงินห่อน,นอาะดูในกุ๊กเดียวเลยนะพี่น้องตอนนี้กำลังจอาบนะไม่เพี่น้องตกไฟไมอจูบมือซื้อคอนมันห่อน,นะพี่น้องตอนนี้กำลังแก้เครื่อ,องดูนะพี่น้องเดิน เรากใส่ถุงอีกงเลยพราะวะเก่งไปเดียกันเริงไปเดียวบึกเิงแดงึดพี่น้องบึดสคนเลยจร่งแดีพี่น้องก็เสือเกเสียแล้ว còn con tốt lắm <laughs> Đi mày mà Vai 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 con gái Hãy <laughs>

ลักษณะเป็นปาพิาป้องป,องปายมือชวูวัวมือซีอคน,น,ขน,นขื่นพิณอ <c oughs> ่ะปลาปางขื่นขื่นาวินข,นขืนแล้วนเนาะโดดเทียสางเลยเนาะบาวินเอาบานเ <c oughs> ทืยสองนี่น้าว <c oughs> ิาผมนนาอีนโตโอ้โหปีนโตแล้ววินนะวิาเนิ พร oh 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 <laughs> ่เราพี่ีบีโตยเดี๋ยวสั้นยอีบบลุงนน้ลีุน้วนพนาะงับส้มับช่องช่องทานเนาะช่องทานกําลังน่งอยู่ลงลลงอีด็กาลนะดีตัวแก toàn những trường lắm thiêng đi à lắm chị đinh nam anh ơi nó. Via nó. Ton đẹp tổ rồi kia mưa một cuộn kia mưa kia

ตอนนี้ียงเดียแลบมย่้วพี่นียงเดียวแลอยูทบงมใหม่บูบินโตก็ได้เรือเลงเลยบูปานเพื่อีโดดก่อนนะพี่เาะปานเพ่อีโซ่ห้องเด็กหน่อยซังเลยพี่เนาะวัน ที่อม่อไ่เป็ดเยดนูเน้พี่น้ององไปเบิดโชวูเบิโคนจดให้พี่น้องป้องไปเบิดให้พี่น้องทาทเสียกับเสียเลยพี่น้อง ยเีงแล้วตอนนี้เป็นวิเดอกันนะแล้วก็เลยได้ครับพี่น้องว่องปบ้านวิ่งเต้าวิ่งที่วิ่เนาะบ้านนี่ มาบวนเลยด้เดี๋ยวนาอพี่น้องปองปายนาะมือสูผูมือสูคนนาะไม่บินพี่เบิตล้งแดดล้งแดงพี่น้องเอตปองปายมือสูผูมือสูคนเนา Một hát khác bỏ Thấy chưa Thấy chưa bỏ chắc Đồ lông hát. đẹp hát. Hát, hát. Xuống hát. Màn, xuống hát. Hát, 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 vọng nhà dạ lẹo à, như nó bạn ơi <laughs> <laughs> à? nó như phi tung đều ác áo ơi พี่ไปเลยสูงนี่เนาะประมาณ3เมตรเนาะอ่าบ่วีเหอ่าฮะบ,บ๊วยตอนนี้หา้าข่ายร่างสีกับสีมา,สา,สา,สาใส่ใส่ใส่แหว่าโอนา้นะพี่เนาะก็บ่พฟูงสใส่แห่เพล่อกชามหลังเนาะบ่อปานใส่ร่างหนึ่งเนาะใส ใส่บา่วงใส่สามบาปานใส่หนึ่งเนาะใส่ให้ให้เป็นก็เป่นซิปปลอยหลังเนาะใส่เิ่นสามหลังใส่แล้วพี่น้องล้างหนึ่งเนาะใส่เพิ่นเนาะสามหลังบาปานใส่ล้างหนึ่งน้อยเพิ่นบาปานไม่เห็นบอใส่แลวพี่น้องไม่เหลานหรือวะนาะบาปานใส่ล้างหนึ่งเนาะ หายเบาโอ้แล้วพี่น้องเป็นทรายแท้นี่เนาะดินทรายเปลี่ยนที่นอนหอยเราปลูกเสื้อพี่น้องนะกระนู้แผงแก่แล้วพี่น้องฟองฝายนู้แผงมั่นจีแก่เนาะมันถืีเนาะโอ้หัวกรส้มอะตอนนี้กำลังเดินทางหอดครัวพี่น้องเอาปานนะ

ยางเงี hoy, hoy, ja. hoy, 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 hoy. ้ย้นี่ไปขี่รถนาะพีน้องดีมากวะเดีนะพีน่อพีน้องกดไลก์กดแซ์กดติดตามกกะลิงแ้งเตือนเดือเป็นกำลังใจให้ผมให้เด้พีน้อไปพีน้อไปนอไปไม่บาย